สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีรอก UL นะ เข้ามาประจำการอีก สอง ตัว ราคาไม่แพงนะครับนะ ตัวหนึ่งหกร้อยกว่าบาท อันนี้เป็น Banax นะ Banax ก็ คือที่ซื้ออะเพราะว่ามันเบา ถ้าซื้อไปพวก Daiwa หรือ Shimano ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย มีแต่น้ำหนักแบบประมาณ สองร้อย กว่ากรัมนะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆแบบเทคโนโลยีไม่ได้มีอะไรมากก็ Banax ที วี หนึ่งร้อยสามเนี่ย ตัวนี้หนักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะ อีกตัวหนึ่ง Shimano Shimano เหมือนกันนะครับ เอ เอ็กซ์ ยู แอล เอส เอ ตัวนี้รู้สึกว่าจะ คือมันยังมีของใหม่อยู่ แต่ว่าของใหม่เริ่มหายากแล้วนะสำหรับใครที่ชอบแบบคลาสสิกรอกรูปทรงคล้ายๆกับ บี จี อย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ก็ Shimano ยู เอ็กซ์ เอ แอล อันนี้ก็น้ำหนักเบานะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมนะ เป็นงานแบบตกสปิว ตีเหยื่อปลอม UL light ๆนะครับนะ spool เป็นอลูมิเนียมทั้งคู่นะครับนะนะ spool เป็นอลูมิเนียมทั้งคู่ ตัว Banax จะเป็นรอบ ห้า ต่อ ห้าจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเป็น Shimano จะรอบต่ำกว่าเป็น สี่จุดสอง ต่อหนึ่งนะ น้ำหนักเข้ากันใกล้เคียงกันเลยนะ ไม่กินกันเท่าไหร่นะครับนะ แล้วแต่ชอบว่าชอบรอบช้ารอบเร็วนะครับ ส่วน Banax นี่จะลื่นกว่าหน่อยนึง เพราะว่ามี สาม ลูกปืนนี่ไง T-ball bearing นะครับ แต่ถ้าเป็น Shimano จะมีแค่ หนึ่ง ลูกปืนนะ เนี่ย one low alignment ใช่ไหม rollerment เนี่ย bearing อะไรของเขาก็ไม่รู้อะนะ อืม เมื่อกี้เป็นภาษาอะไรไม่รู้นะ เอาใหม่ นี่หนึ่งหนึ่ง stainless steel ball bearing นะ ตัวนี้ลูกปืนหนึ่งตัวเป็น stainless นะครับ ตัวนี้ลูกปืนสามตัวไม่ใช่เป็นลูกปืน stainless นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจากที่ลองหมุนนะ Banax ลื่นกว่านะ Shimano ก็ลื่นอยู่นะครับนะ แต่ว่า Shimano หมุนแล้วไม่ค่อยแกว่ง Banax หมุนแล้วแกว่ง ก็มีดีมีเสียคนละอย่างนะครับนะ แล้วแต่ชอบราคาเท่ากันแหละนะ อันนี้ made in China ส่วนตัวนี้ made in Malaysia นะ Shimano ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับนะ ใหญ่กว่านิดนึงนะ ในเรื่องตัวห้องเกียร์ ส่วน Banax จะเล็กกว่านะครับนะ แต่ก็ใช้งานสเปคใกล้เคียงกันมากนะครับ งาน UL Banax ที วี ยังมีขายอยู่นะครับนะ แต่ว่า Shimano เอ เอ็กซ์ นี่ ถ้าอยากได้ต้องต้องหาร้านที่เขาแบบสต็อกนะ จะหายากกว่านิดนึง แต่ก็ยังพอหาได้นะครับสำหรับตัวใหม่ อ่ะ เป็นอีกรอกคู่นะสำหรับงานสปิว ตีเหยื่อปลอมแบบ UL นะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ